ใครเป็นโรคริดสีดวงทวารอยู่นะคะ ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ โรคริดสีดวงทวารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ ที่มีกากใยน้อย เช่นผักและผลไม้ ทานน้ำน้อยนะคะ หรือว่าบางครั้งผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะเครียดนะคะ นอนไม่หลับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดภาวะของโรคริดสีดวงได้ ส่วนใหญ่อาการของโรคริดสีดวงเนี่ยก็คือเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากระบบการขับถ่ายอุจจาระนะคะ บางคนเนี่ยขับถ่ายอุจจาระเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก อุจจาระมีลักษณะค่อนข้างแข็ง ระยะเวลาการเบ่งถ่ายนานนะคะ จะทำให้เกิดบาดแผลหรือว่าการอักเสบรอบๆของรูทวารหนักได้ บางครั้งเนี่ยการอักเสบนะคะ ก็จะเกิดติ่งเนื้อนะคะ รอบๆรูทวารก็จะยื่นออกมา ระยะของโรคริดสีดวงก็จะแบ่งจากตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นระยะเบื้องต้นเนี่ยติ่งเนื้อที่ว่าเนี่ยก็คือจะสามารถที่จะหุบออกมาแล้วก็หุบกลับเข้าไปใหม่ได้นะคะ โผล่ออกมาแล้วก็หุบกลับ ส่วนระยะท้ายๆเนี่ยก็คือติ่งเนื้อที่ยื่นออกมาเนี่ยจะไม่สามารถที่จะหุบกลับเข้าไปในรูทวารได้ นะคะ อาการของโรคพวกนี้เนี่ยก็คือสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยใช้ยาแผนไทย ถ้าเป็นระยะแรกๆของริดสีดวงเนี่ยติ่งเนื้อเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวยาที่ชื่อว่าน้ำมันมหาจักรนะคะ ใช้แก้อักเสบนะคะ แล้วก็คือทารอบๆบริเวณของหัวริดสีดวงได้ จะทำให้ติ่งเนื้อเนี่ยยุบตัวลงได้ ส่วนระยะของโรคริดสีดวงระยะท้ายๆเนี่ย อาจจะต้องใช้ในเรื่องของยารับประทานร่วมด้วย ยาที่มีส่วนประกอบของเพชรสังฆาตนะคะ ก็คือจะเป็นตัวยาที่จะแก้อักเสบนะคะ ก็คือลดการอักเสบภายในรอบๆรูทวาร ยาผสมเพชรสังฆาตเนี่ยมันจะมีตัวยาอื่นๆด้วย ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของคนไข้ให้ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ ตัวยาพวกนี้เนี่ยก็คือรับประทานประมาณสักสองสัปดาห์นะคะ อาการของโรคริดสีดวงก็จะบรรเทาขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนไข้จะต้อง ปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอย่างเช่นการรับประทานอาหาร จะต้องทานผักผลไม้ให้มากขึ้น รับประทานน้ำให้มากขึ้นต่อวันนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็งดพวกอาหารที่มีของแสลง อย่างเช่นของหมักดอง เหล้าเบียร์ แล้วก็ ภาวะเครียดนะคะ ต้องมีการจัดการ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีขึ้น